ค่ะนี่ก็เป็นการแสดงของเด็กอนุบาลเนาะค่ะนะ
รู้นะครับว่า อนุบาลชุดนี้ จะออกลวดลายอย่างไรครับ พอจะเข้าที่ครับกำลังเลยครับ เพลงเปิดตัวลงสนาม เสร็จก็จะเข้าที่ทันที
โอ้ยหนามาเนี่ย
พร้อมครับ
จ้ะ
รู้ไหมว่า ลูกหลานคุณหนูจะเต้นประกอบเพลงอะไรครับ พร้อมแล้ว เดินดิดงไปเลยลูกเอ๋ย <laughs> โอ้
โอ้ยไปไหมลูกโอ้ยไป
ดูเลือกครับ มีหลากหลายครับ
ยกขึ้นสูงๆยก เอาเริ่มเอา เร็วเร็วเร็วผู้พายเฮ็ดจังไหนเฮ็ดสวยๆเลยบาดนี้เร็ว เร็วโยกโยก ใส่เอวแม่ เฮ็ดจะเท้าใส่แห้งแม่ลูก เท้าไปทางไหนเท้าแอวดี หลังหมุนกลับตัวหมุนกลับหลัง หมุนไปหลัง โดนหมุนกลับ
โชว์ลีลาฮูลาฮุปครับโอ้โหสุดยอด ฮูลาฮุปโดดไม่ได้ <laughs> กลัวตก เอาใกล้ๆเลยนะ โอ้ลีลาความสามารถเฉพาะตัวจริงครับ ฮูลาฮุป เอานั่งลงได้พออีเนี่ย เพื่ออยากให้เพื่อน้ำเนี่ย ดูลีลาแปรขบวน
<laughs> ฮูลาฮูปบ่ยอมตกเลยนะ หมุนได้ตลอดเลย
โอ้สุดยอด <laughs> ความสามารถเฉพาะตัว ล้นเหลือครับ ฮูลาฮุป <laughs> เป็นความซื่อบริสุทธิ์นะครับเพียวๆครับของลูกหลาน ที่อยากรู้อยากเห็นอยาก ทำนะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราคุณครูได้จุดประกาย ให้ลูกหลานได้รับประสบการณ์นอกจาก ทักษะด้านอื่นแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่ เด็กสามารถ เรียนรู้แล้วก็นำไปฝึกปฏิบัตินะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่คุณครูในบ้านต้องหลากหลายในส่วนของการเพาะถ่ายทอด นะครับความรู้ความสามารถ ให้ครบกระบวนการเรียนรู้ครับ ด้านร่างกายสติปัญญานะครับ และก็สังคมตามมานะครับนี่ ก็ใช้ท่านผู้ปกครองครับประคับประคองกันต่อนะครับในส่วนของการปลูกสร้างเด็ก ที่จะเป็น ปฐมวัยนะครับ สามารถที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ ดีกว่าผู้ใหญ่พูดง่ายๆครับเพราะว่าเขาเป็นกระดาษขาวนะครับ สิ่งที่จะแต้มเติมลงไปก็คือผู้ใหญ่นะครับจะให้ ก็คือคุณครูผู้ปกครองนะครับ ปรบมือดังๆเป็นรางวัลให้ลูกหลานครับนี่เป็นอนุบาลครับ